พี่ไม่พิมพ์รหัสผมเข้ามาได้ พิมพ์ให้สามรอบแล้ว เอนั่นเก่า เอ้า ใครยิงน้องลูฟี่ไปอ่ะ อ๋อ น้องกูทอย น้องกูทอยยิงน้องลูฟี่ไปครับ อ่า เดี๋ยวไปดูคนอื่นบ้างครับ มีคนน้องดูน้องพัดบ้าง น้องพัดยังคงฟาร์มอยู่นะครับ เอ้า อ๋อ พี่นึกว่าโดดลงน้ำ น้องโนแคลนครับ ยังมีศูนย์นะครับ ตอนนี้เหลือ ยี่สิบสอง คนครับ น้องท็อปเปอร์มีหนึ่ง น้องกันมีสองครับ นี่ดูทรงผม ทรงผมอย่างนี้แล้วมีหนวดด้วย หน้ามันดูแปลกๆอ่ะน้องกัน <laughs> ยิ่งถ้าน้องใช้ท่าโปรยเงินด้วยนะมันเหมือนเลยอ่ะ <laughs> จริงๆนะ <laughs> เนี่ยมีเขาอ่ะ เห็นไหม มีเขาแล้วทรงผมอย่างเงี้ย <laughs> นี่ <laughs> ระวังข้างหลังนะ ถ้าเดินท่านี้เนี่ย วันนั้นก็โดนยิงข้างหลังไปแล้วชาติเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปดูคนอื่นบ้างครับ ไปดูน้องมือซ้ายบ้างครับ นี่น้องมือซ้าย พลน้องบุตรเดย์บอกตายเลย คิงรัชชานนท์ น้องอย่าไปแช่งเขาสิครับ น้องคิงรัชชานนท์ นี่ น้องมือซ้ายโชว์เลย ไปดูน้องหนุนบ้างครับ น้องหนุนนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ อืม แคลนเดียวกันครับ น้อง เอฟ หนึ่ง กับน้องโรตี อ่า เตรียมควักระเบิดครับ ไปดูใครอีก เอ้า ลักหอมเด้อโดนใครยิงไปครับ ตอนนี้เหลือ สิบหก คนครับ หัวหน้าแคนยังอยู่นะครับ พี่เนทเรา ไปเชียร์พี่เนทหน่อยครับ อ๋อ น้องเยดโนโอเค ใครใส่เสื้อเขียว โดนผมยิงว่ะ ไปดูน้องตีนไก่บ้างครับ ไก่มีสองนะครับ สดนะมีหนึ่ง D E L G E Z ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองคิวครับ อีโวตหนึ่งคิวน้องโรตียังคงศูนย์นะครับ น้อง เอฟ หนึ่งก็ยังคงศูนย์ครับ มือซ้ายศูนย์อ้าวน้องหนุน น้องหนุนโดนใครเก็บไปครับ น้องท็อปเปอร์มีสองคิว โอ้น้องกูทอย น้องกูทอยมีสี่คิวแล้วครับ เดี๋ยวพี่จะไม่แช่น้องนานเดี๋ยวมีคนดัก เดี๋ยวไปดูคนอื่น <coughs> อ๋อน้องสุพรรณีมาเชียร์พี่เนตแล้วครับ สู้ๆนะครับบอสเนต น้องคิงถ้าฉันโดนไม่สู้น้องโรตีเต้นโชว์เลย น้องเขาคงรู้ว่าพี่กำลังดูอยู่ ฮีระวังข้างหลังนะครับ นั่นเห็นไหมมีคนยิงแล้วเห็นไหมอ่าเอา เราไปเต้นเกินอ่ะ เจอท่านปั๊มยิงเลย พี่จะไม่ดูใครนานๆดีกว่าพี่ดูใครนานๆนี้โดนยิงหมดเลย เหลือเพื่อนเขานะครับน้อง วาย ที ยังอยู่ อาทีตุ๋ยโอ้ยอ๋อ น้องบิวบอกหัวเราะ น้องบิวหัวเราะอ้าวน้องกันโดนไปแล้วเหรออ้าวพี่ไม่เห็น ลืมไปดูน้องกันอ่ะ ลืมไปดูน้องกัน น้องกันเต้นอีกหรือเปล่าแล้วเขาอะไรยิงอ่ะถ้าโปรยเงินอ่ะ น้องบิวกับน้องบูหมดแล้ว พี่ เอ้า อะไรเนี่ยพี่ดูใครโดนหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่ดูแบบเร็วๆดีกว่า ไปดูน้องท็อปเปอร์สลับกันไป น้องบีมเอ๋อ น้องโนแคน ท่านปั๊ม เอ้า พี่ว่าน้องโนแคนน่าจะบวกกับท่านปั๊มนะครับ นั่นใช่เลย เดี๋ยวดูก่อน ของคนนี้ใครจะชนะ ของคนนี้ใครจะชนะ โนแคน โนแคน ระหว่างโนแคนกับท่านปั๊ม เอาแปลงร่างครับ แปลงร่างปั๊มยา เอาเปลี่ยนไปซีนน้องโนแคนบ้างครับ โอ้สองคนนี้ใครจะรอดชีวิตครับ อืม ไม่หนีกันด้วย ยืนบวกกันเลย เอาน้อง เอายืนใส่กันแล้วครับ อ้าว กลายเป็นน้องโนแคนนะครับ น้องโนแคนเก็บท่านปั๊มไปครับ ตอนนี้เหลือเก้าคนครับ อ๋อ พี่ดูบอสหน่อยละครับ อ๋อ ได้ได้ได้ เดี๋ยวพี่ดูใครอ่ะ ส่วนมากพี่ดูใครคนนั้นจะโดนยิง ไม่รู้ พี่พยายามจะดูไม่นานนะครับ หรือว่าเขาดัก stream เอ๊ะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่เนทเราวิ่งเข้าวงกันครับ พี่อย่าดูเลยตายหมด เดี๋ยวพี่ไปดูคนที่มีศูนย์กันดีกว่า นี่น้องมือซ้าย ใส่ลายสักมาครับ หลังย่องครับ เอ้า น้องเบอร์สามสิบแปดโดนใครยิงไปไม่รู้ ตอนนี้เหลือแปดคนนะครับ เดี๋ยวพี่สลับซีนไป คนอื่นบ้าง เดี๋ยวเขาจะโดนยิง เพราะพี่ดูใครส่วนใหญ่ เอ้า เจอกับน้องมือซ้ายครับ น้องโนแคนกับน้องมือซ้าย เอ้า กลายเป็นน้องโนแคนครับ เก็บน้องมือซ้ายไปครับ นี่นะครับ ตอนนี้สองคนนี้มีโอกาสนะครับ น้องโนแคนกับน้อง ดี แอล จี อี แซด มีโอกาส แต่น้องสดหน้านี่คงแบบ ไม่ทันแล้วครับ เพราะพี่เอาสี่คิวนะครับ เดี๋ยวดูกัน พี่เน็ตศูนย์คิว เออ พี่เน็ตโดนใครยิงไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ เหลือสี่คนเหรอ ตอนนี้เหลือน้องท็อปเปอร์นะครับ น้องท็อปเปอร์สอง น้องบีมเอ๋อสาม น้องโนแคนสามครับ สดนะมีหนึ่งครับ น้องท็อปเปอร์ น้องท็อปเปอร์ต้องเก็บอีกสอง ได้ได้ที่หนึ่งนี่ต้องยิงอีกสองคน อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย น้องเขาเห็นนะ นี่น้องเขากำลังยิงน้องสดนะอยู่ เจาะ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  พี่เนทบอกให้เงินแจม ใครมันมาตุ๋ยเฮา น้องพี่เต้โคตรหล่อใครมันมาตุ๋ย พี่เนทบอกให้เงินแจมสม ดีเอทีไม่รอดอีกแล้วอ่ะ น้องสุ น้องบูเดบอก น้องสุพรรณีขอบคุณนะครับวัดเนตน้องบูเด บอสเริ่มแค้นพี่เงินเหมือนผมละ อ๋อตอนนี้น้องวิมเอ๋อโดน โดนใครยิงอ๋อโดนสดนะยิง น้องสดหน้าต้องเก็บหมดนะครับ กับน้องท็อปเปอร์ น้องท็อปเปอร์ก็ต้องเก็บหมด ถึงจะมีสี่คิวนะครับอ้าวสองคนนี้ได้แน่นอนครับ ถ้าใครได้ที่หนึ่งนี้ได้แน่นอนนะครับเพราะสี่คิว น้องโนแคนกับน้องท็อปเปอร์ครับ น้องท็อปเปอร์จะเป็นครั้งแรกหรือเปล่าที่ได้เพชรจากพี่ไปเพราะน้องเขายังไม่เคยได้นะครับน้องท็อปเปอร์ แต่น้องโนแคนนี่ได้ไปเมื่อวาน เออเมื่อวันวันเสาร์เออวันเสาร์แต่พี่ลงคลิปให้น้องเขาวันนี้ ไปดูน้องท็อปเปอร์บ้างครับ ตอนนี้วงยังไม่บีบครับอือหือ ท็อปเปอร์ โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อ เอส วี ดี เออเข้าวงก่อน น้องเขาลอดช่องมาหรือเปล่ามีช่องให้ลอด สวัสดีห้าสิบสองคนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับถ้าใครถ้าใครอยากกดติดตามติดตามข่าวสารจากช่องพี่ก็กดได้นะครับเอ้า นี่น้องท็อปเปอร์ครั้งแรกเลยครับที่น้องท็อปเปอร์ได้รางวัลจากช่องพี่ยินดีด้วยนะครับน้องท็อปเปอร์ นี่น้องทำได้แล้วนะครับ สี่คิว นี่นะครับน้องท็อปเปอร์ยินดีกับน้องท็อปเปอร์ด้วย เป็นครั้งแรกเลยน้องเขาพยายามมาหลาย นานแล้วครับ กว่าจะได้ น้องบาบาบา เห็นไหมเดี๋ยวพี่ ถ้าพี่ไม่ได้อ่านเอ่อกำลังที่จะเล่นเกมต่อไปน้อง เอ ดับเบิลยู แวง เอฟ เอฟ เดี๋ยวแชทรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่ขอเติมเงินแล้วก็จะไปให้น้องเขาสร้างห้องใหม่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่อ๋อโอเคน้องท็อปเปอร์เชิญมาแวบ นี่ น้องท็อปเปอร์โปรยเงินหน่อยสิ <laughs> โปรยเงินหน่อยสิ อ่าเดี๋ยวพี่คัดลอก ยู ไอ ดี นี่โอเค ขอสักครู่นะครับ เดี๋ยวพี่กำลังดำเนินการเติมเงินอยู่ บี เอ็ม Topper ชื่อถูกต้องครับ เติมด้วยแชลครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเพชร เดี๋ยวพี่เข้าสู่ระบบแป๊บนึงนะครับ รหัส โอ ที พี สักครู่ครับ ยินดีกับน้องท็อปเปอร์ด้วยนะครับเพชรเข้าไปแล้วนะครับ น้องท็อปเปอร์ เพชรไปแล้วนะครับ น้องท็อปเปอร์เพชรไปแล้วนะครับ โอเคน้องเขาพิมพ์ทักมาละ มาเข้าแล้วนะครับน้องเขาพิมพ์ตอบแล้ว โอเค มาเดี๋ยวพี่จะสร้างห้องใหม่ ให้น้อง